สวัสดีครับ AngPao PingAn Family นะครับ วันนี้นะครับ เราก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาส่งอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้คุณพ่ออยู่แต่กับบ้านนะครับ ก็เลยเป็นโรคสัตว์งอกนะครับ งอกมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ มีสัตว์ใหม่ๆเข้ามาในบ้านเรา เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของ AngPao PingAn Family จะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพัสดุกันนะครับ ว่าข้างในคือสัตว์ชนิดไหนครับ ส่งตรงจากชลบุรีอีกแล้วครับ กำลังจะเปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ อิง น้องเป็น Bearded Dragon ครับ นี่นะครับ เบี๊ยดดราก้อน เป็น morph zero นะครับ ตัวจะสีเทาๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ นี่นะครับ น้อง Bearded Dragon morph zero ของเรา เห็นไหมครับ ตัวสีเทา น้องเป็นเพศผู้นะครับ ความยาวน้องเนี่ย ประมาณ 5.6 นิ้วนะครับ จากหัวถึงหาง สั่งตรงมาจากฟาร์มเบี๊ยดดราก้อนที่ชลบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเนี่ย ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยเดินทางมา 2 วันอยู่ในกล่อง แช่น้ำให้น้องได้ดื่มน้ำให้น้องได้ขับถ่ายให้น้องได้สดชื่นก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้น้องแช่น้ำไว้อย่างเงี้ยสัก 5-10 นาทีนะครับ พยายามอย่าให้น้ำสูงนะครับ เพราะถ้าน้ำสูงเนี่ยน้ำอาจจะเข้าหูน้องได้นะครับ ใส่น้ำแค่ระดับท้องของน้องก็พอนะครับ แล้วเราก็มีเจ้าใจแอนครับ มาอีกแล้วครับ มีสมาชิกใหม่เมื่อไหร่ ต้องมีเจ้าใจแอนเนี่ยมาตลอดนะครับใจแอนอันนี้น้องมาใหม่ อย่ากัดน้องนะลูก น้องมาใหม่ น้องเป็น baby Bearded Dragon อยู่ นี่นะครับ ตัวน้องนุ่มนิ่มมากเลยครับ น่ารักมากเลยครับ ตัวน้อง เดี๋ยวเราทิ้งไว้อย่างนี้สัก5 นาทีนะครับ
5 minutes later.
หลังจากที่ผมแช่น้ำน้องแล้ว5 นาทีนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปจัดที่อยู่ให้น้องนะครับโดยที่ใช้ตะกร้าพลาสติกแล้วก็จะหาพวกค้อนถอนไม้ ท่อนไม้อะไรพวกนี้มาให้น้องเกาะแล้วก็จะมีถ้วยอาหารแล้วก็มีถ้วยน้ำนะครับส่วนอาหารเนี่ย น้องเป็นเด็กแบบนี้น้องจะกินหนอนเนี่ยพวกหนอนนกเนี่ยตีเป็น 70% นะครับอีก 30% เนี่ยให้เป็นพวกพืชผักนะครับ พืชผักที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นพวกผักบุ้งผักตำลึงผักอะไรที่คนกินได้เนี่ยครับโดยอัตราส่วนนะครับ หนอนนก 70% อีก 30% เนี่ยเป็นพืชผักนะครับผมจะใช้สูตรนี้นะครับ ให้น้องทานข้าววันละ2 มื้อนะครับเช้ากับเย็นเตรียมอาหารให้น้องไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัว ออกไปซื้อหนอนนกแล้วก็ออกไปซื้อพวกตะกร้าอุปกรณ์การเลี้ยงของน้องก่อนนะครับ ตอนนี้มาถึงร้านหนอนแล้วนะครับนี่คือหนอนนกนะครับเป็นอาหารของน้องเบี๊ยดดราก้อนนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อหนอนนกเนี่ยเอาไปให้เบี๊ยดดราก้อนกินกันนะครับ มาแล้วนะครับอุปกรณ์ในการเลี้ยงเบี๊ยดดราก้อนของผมนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะมีท่อนไม้ให้น้องนะครับ แล้วก็จะเป็นตะกร้านะครับผมจะเลี้ยงน้องใส่ตะกร้าก่อนนะครับตอนนี้เพราะน้องตัวเล็กอยู่ ถ้าน้องตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยผมจะเลี้ยงน้องใส่กระบะทรายนะครับตอนนี้เด็กๆอยู่เอาใส่ตะกร้าไปก่อน แล้วผมจะมีถ้วยใส่น้ำนะครับแล้วก็ถ้วยใส่อาหารใส่หนอนใส่ผักนะครับ แล้วส่วนกล่องเนี่ย ที่น้องอาศัยมาเนี่ยในกล่องตอนส่งพัสดุมาให้ผมเนี่ย ผมจะเอาไว้เป็นที่เลี้ยงหนอนนะครับนี่นะครับหนอนที่เพิ่งไปซื้อมานะครับ นี่นะครับทำเป็นที่เลี้ยงหนอนเลยนะครับ แน่นอนนะครับเราเลี้ยงเบี๊ยดดราก้อนเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงหนอนด้วยนะครับเพราะน้องหนอนเนี่ยเป็นอาหารของเบี๊ยดดราก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาหนอนเนี่ยให้เบี๊ยดดราก้อนกินดูนะครับดูว่าน้องจะกินไหมครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าน้องจะกินไหมครับ แต่ผมคิดว่าน้องน่าจะยังไม่กินนะครับเพราะว่าน้องเดินทางมาใหม่ๆยังเพลียๆอยู่ร่างกายยังอ่อนเพลียอยู่แล้วก็ ต่างที่ต่างบรรยากาศต่างอากาศต่างหลายๆอย่างเลย น้องต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักพักนะครับถึงจะเริ่มกินนะครับ สรุปว่าน้องยังไม่กินหนอนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้องเนี่ยเก็บใส่กล่องก่อนนะครับเดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะครับนี่เป็นถ้วยน้ำของน้องนะครับ นี่นะครับผมก็จะวางแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดอาหารของน้องนะครับ ผมจะเอาหนอนเนี่ยใส่กับผักนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นถ้วยน้ำของน้อง เห็นไหมครับ แค่นี้ การเลี้ยงเบี๊ยดดราก้อนแบบง่ายๆของผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ว่าน้องเนี่ยจะกินหนอนหรือกินผักไหมนะครับ เดี๋ยวขอเอาน้องไปไว้กกไฟก่อนนะครับ เบี๊ยดดราก้อนตัวเนี้ยเป็น morph zero นะครับ ตอนเด็กสีจะแบบเทาๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนน้องโตให้ดูนะครับ เราจะได้คิดภาพออกนะครับ ว่าโตขึ้นมาน้องจะเป็นสีแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ผมมาถ่ายน้องให้ดูแบบชัดๆนะครับ น้องเป็น Bearded Dragon morph zero นะครับ ตัวสีเทาๆสวยงามมากเลยครับ นุ่มนิ่มน่ารักมากเลยครับ ตอนนี้น้องมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 2 วันแล้วนะครับ เริ่มกินผักกินหนอนแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีกินน้ำบ้างนะครับ เพราะว่าผมสังเกตในตะกร้าที่เลี้ยงน้องเนี่ย น้องมีอึมีฉี่แล้วนะครับ เริ่มจะปรับตัวแล้วนะครับ ตอนนี้คุ้นชินกับบ้านใหม่แล้ว และเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดต วิวัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องนะครับ ว่าพอน้องลอกคราบน้องโตขึ้นเป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวเรามารับชมความน่ารักของน้องไปพร้อมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AngPao PingAn Family ด้วยนะครับ